โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ร้านที่จะไปคืนนี้ครับ ปิดจองครับ ปิดจองโต๊ะแล้วครับพี่น้องครับ ป๊าด นะครับ เนื่องจากนะครับ โต๊ะเต็มนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 9 ครับ เดือนกันยายน ปี 2024 นะครับ ร้านมุมปากนะครับ โตเกียวนะฮะ โตเกียววันนี้เนี่ยนะครับเนี่ย <coughs> เป็นร้านไทยนะครับ ที่ใหญ่มาก และก็เป็นดนตรีสดนะครับหลังเที่ยงคืน
成田空港行きのバスが到着いたしました。
นะครับ เดี๋ยวฟังเขาเจ้าเว้ากัน
The bus to the airport has arrived.
เขาเจ้าเว้าหยังนะ แปลว่าหยังบุนี่
成田空港行きのバスが到着いたしました。The bus to the airport has arrived.
ไปบัดนี้เฮา น้องอิงกำลังสิลงมาครับ เดี๋ยวสิลงคลิปในช่องหลักนะครับ นะครับ อันนี้เป็นทางโรงแรมนะครับ โรงแรมเพิ่นประกาศนะครับ เกิดอิหยังขึ้นดีครับ โต๊ะเต็ม ที่จริงโต๊ะเต็มตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่นะครับ แต่สามารถ walk in ได้นะครับ ทางร้านเพิ่นสิจัด และก็เพิ่นออกคลิปนะครับ มีคลิปชี้แจงแล้วนะครับ ว่าจะดำเนินการยังไง อยู่ทางเพจมุมปากบาร์นะครับ พี่น้องนะฮะ เข้าไปทางบ้านฟ้านะครับ แล้วพิมพ์ว่ามุมปากบาร์สำหรับพี่น้องทางญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะไปคืนนี้ค่ำนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปที่บ้านฟ้าร้านมุมปากบาร์นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับ นำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะฮะ จะขึ้นนะครับ พบปะกับแฟนๆเนี่ย เที่ยงคืนโดยประมาณ เที่ยงคืนของญี่ปุ่นนะครับ เร็วกว่าประเทศไทยประมาณ 2 ชั่วโมง ประเทศไทยก็ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ประเทศไทยก็ประมาณ 4 ทุ่ม ตอนนี้กำลังลงมากันนะครับ นัดกันทุ่มหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือเวลาประเทศไทยตอนนี้ครับ 16 นาฬิกา 56 นาที อยู่นี่กะ 18 นาฬิกา 56 นาที เป๊ะ 2 ชั่วโมงเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีเลทนะครับ แต่ถ้าทางยุโรปก็ต่างกันมื้อนึงนะครับ 12 ชั่วโมงอะนะครับ ต่างกันนะฮะ ปิดจองด่วนนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ไปมาทั้งหมด 2 วันเนี่ยนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งอย่างอบอุ่นนะครับ อย่างอบอุ่นสำหรับพี่น้องนะครับ FC แฟนๆนะครับ ที่อยู่ทางญี่ปุ่นนะครับ FC โดยที่นะครับ เยอะมากๆเนี่ย นั่นก็คือปฏิเสธบ่ได้นะครับ พ่อโจกับพ่อแหลมนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อโจกับพ่อแหลมนะครับ ก็ได้มา นะครับพบปะกับพี่น้องแฟนๆแล้วก็สร้างชื่อเสียงสร้างความม่วนซื่นให้ยุคก่อนหน้านี้แล้วนะครับประจวบกับอันรอบนี้มีอีหลาอุ๋งอิ๋งมานำโอ้โหนะครับถือว่าเป็น power เป็น super power นะครับรู้จักกันทุกคนนะครับว่าพี่เข็มไม่ว่าจะเป็นนางเอกอ๋อมแอมนะครับทุกๆคนนะครับแฟนคลับที่เพิ่นมารู้จักทุกคนนะครับและให้การต้อนรับทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับอันนี้ขอบพระคุณนะครับผ่านทางนี้เลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับสำหรับบอโจและก็ศิลปินนะครับที่เพิ่นนี่พ่อโจน้องอิงนะครับพ่อแหลม พี่เข็มอ๋อมแอมนี่เพิ่นก็สิขอบคุณนะครับอยู่แล้วนะครับยิ่งโดยในร้านโอ้ยนะครับผมสะออนผมซ่อนนี่ก็คือพี่น้องเห็นอาจจะบอกว่าเล็กนะครับยิ่งโดยเมื่อคืนโอ้ยอเจาะแห้งแต่ถ้าไปเจอในส่วนของประเทศฮ่องกงโอ้โหนั่นแห้งน้อย เล็กมาก นะครับเล็กมากคือ5โต๊ะเต็มร้าน นะครับเมื่อคืนนี่ก็ยังเกือบ 7-8 โต๊ะอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ฮ่องกงหน่อยแห้งนะครับเล็กมากนะครับถือว่าเล็กมากอยู่ที่ประเทศฮ่องกงนะประเทศญี่ปุ่นนี่ถือว่าใหญ่อยู่นะครับเก็บเครื่องชาร์จก่อน พอโจน้องอิงลงมากกะจิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับบางๆจังมาเว้านำนะครับขอบคุณเด้อพี่น้องที่ผู้ใดที่เบิ่ง นะครับที่เบิ่งให้นะฮะ ถือว่าเป็น เขาเอิ่นว่าเบิ่งแย่งกันนะครับดูแลกันไปเนาะนะครับผมก็บ่ได้ไปฮู้จักเนาะผมก็ใช้ Google Translate นะครับ แปลนะครับแปลแบบกล่องแปลแบบบอกโอ้ดีถ้าเป็นตะกี้นี่ มึนตึบนะฮะแต่ผมก็ยังงงนะครับว่า พ่อกับแม่ผมนะครับไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันได้จังใดนะครับแต่พ่อกับแม่ผมเนี่ย <laughs> นะฮะ งงคือกันถือว่าเป็นสุดยอดคือกันนะครับมาแล้วมาเป็น
ทีมงานเลย
ยังแล้วมีเฮาแล้วก่อนหมู่
อืม
เว้าคลิปกับพี่น้องก่อนร้านแตกไหม
หืม
ร้านต้นได้ walk in อย่างเดียวโต๊ะเต็มสุดยอด
อ่า
เพิ่นชี้แจงเลยตอนนี้ โอ้สุดยอดบอกข่าวเลยผมตอนนี้
Bus to the airport is
สำหรับใครที่จะมานี่ walk in ได้พี่น้องทางญี่ปุ่นเดี๋ยวเฮาก็สิออกไปก่อนไปกินข้าวก่อนครับ เราก็จะขึ้นร้านประมาณเที่ยงคืนของญี่ปุ่น นะครับเดี๋ยวถ่ายอีหล่า เอาชาร์จไปว่าเต็มหรอวะ เอาให้มันเต็มไปเลยนี่ชาร์จฟรีไหม แค่เจ้าคือดีแท้ อยู่ฮ่องกงบ่มีนะ ร้านมุมปากบาร์ไหมเพิ่นเว้าผ่านเพจเพิ่นแล้ว เมื่อกี้นี่เต็มแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ นะครับ สำหรับกลุ่มปิดก็มีคือเก่านะครับที่ได้ข่าวว่าทาง โคราชเมื่อคืนนี่ปาด 3,500 กว่าท่านครับ
3,600 กว่าคน
โอ้ย600กว่านะ ถือว่าสุดยอดครับเป็น เขาเอ่นว่าเป็นปรากฏการณ์คือกันเพราะว่าเป็นหมอลำเพลินน้องใหม่นะครับที่ได้รับความสนใจแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะประกอบกับเพลงแรงรักพระอภัยมณีป้าอยากให้พี่น้องฟังครับทุกอารมณ์ทุกคนร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟสุรพลนะครับ แล้วก็ ก้อยชาลินีนะครับ หมิว รัชฎาภรณ์ แต่ละคนครับ สุ้มเสียงสมกับเป็น เขาเอิ้นว่ามันก็สิมีพระอภัยมณี นางเงือก แล้วก็นางยักษ์ บ่ต้องบอกพี่น้องก็พอสิฮู้อยู่นะครับ คือออฟ สุรพลนี่เสียงนี่ป๊าดนะครับ หล่อลึกนะครับ สไตล์เสียงเพิ่นน่ะนะ นะฮะ ส่วนก้อยชาลินีมันขาดบาดใจ อันนี้ก็หวานเจี๊ยบเหลือเกิน สมกับเป็นนางเงือกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ที่เป็นกระแสแฮงนั่นก็คือ ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์ หรือว่าหมิวนะครับ หมิวรัชฎาภรณ์นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทั้งหมิวทั้งก้อยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ทั้งคู่นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจเพิ่น ร้องขาดทุกคนทุกท่านสำหรับสามคนนี้ แรงรักพระอภัยมณี ถ้าถ่าย MV แล้วก็ปล่อยเป็นมาสเตอร์ให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันนะครับ เป็นมาสเตอร์ มาสเตอร์กับร้องแสดงบนเวทีเนี่ยนะครับ จะต่างกันนะครับ ร้องแสดงบนเวทีก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ร้องมาสเตอร์ก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง แต่ว่าก้อยกับหมิวเนี่ยนะครับ หมิวเนี่ยร้องบนเวทีก็เป็นโชว์อยู่แล้วนะครับ โชว์ของพระอภัยมณีอยู่แล้วนะครับ ส่วนพระอภัยมณีกับนางเงือกนะครับ ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ก็จะถูกจัดสรร ถูกจัดไปเรื่อยจนกว่าจะแบบปรับไปเรื่อยๆนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยเพื่อที่จะมันไม่เกิดความจำเจนะครับ คนเฮากันจำเจมันก็บ่อยากเบิ่ง เพราะว่าไปมื้อนั้น เอาคนนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดคือเก่าอีกแล้ว แล้วจะดูทำไมใช่ไหมครับ นี่แหละมันก็เลยเป็นว่าทำไมต้องมีการปรับสคริปต์นะครับ ทำไมต้องมีการปรับเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะครับ พี่น้องเข้ากลุ่มปิดได้นะครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทักไปได้ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้อง 1 วัน 88 บาท มื้อนี้ก็ได้ มื้อเดียวก็ได้นะครับ ลองเบิ่งนะครับ เปิดใจเบิ่ง ถ้าบ่เชื่อผมนะครับ 88 บาท 3 มื้อก็ 255 นะครับ 9 มื้อ 777 บาท ถือเป็นการเปิดปฐมฤกษ์ชุดแรกในการทัวร์รอบนี้ของเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ แต่งหน้ายักษ์เข้าชมงานฟรีครับ โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวน้องหญิงลงมาจะถ่ายอัปเดตกันให้เบิ่งพี่น้องครับ สวัสดีครับ